Die können nicht gut buddeln.
Nein. Ich kann nur so gut.
เดินเล่นออกกำลังกายอีกแล้วจ้าวันนี้ อากาศดีแดดล่ำไร ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ไม่ค่อยลงรูปตัวเอง <laughs> เพราะว่า
Ja, klar.
ช่วงนี้ไม่อยากเข้ากล้องจ้ะ
Alina verjagt dich nicht. Von hinten kommt ein Läufer.
พาพี่น้อง พาพี่น้องเดินเที่ยวชมหิมะเด้อจ้าชมป่าเห็ด แดดออกเด้พี่น้องบัดนี้อัน
Ja, im Sommer haben wir hier nochmal Pilze geguckt.
ข้างถนน กับ
Weißt du das noch?
มีแต่ หิมะจ้ะ
Da waren hier. Da sind wir, ja, da sind wir hier reingegangen und haben mal selber Pilze geguckt.
อากาศเย็น ชุ่มชื่น
Weißt du das noch?
หายใจโล่งจ้ะพามา ย่างป่าเห็ด
Nach Maronen.
สูดอากาศธรรมชาติ
Und dann sind wir nächsten Tag mit der Mama los und dann haben wir hier die Maronen gesammelt. Und jetzt ist alles kaputt.
Ja.
Guck dir das mal an.
Das ist nicht schön.
บ่ใครถ่ายรูปกับของก็เลยถ่ายแต่รูปแฟนกับลูก
Ja.
แฟนกับลูกก็บ่ค่อยถ่ายให้
Aber weißt du, weißt du, was
แม่คือกันนั่นล่ะ
das
สองคนนี่ก็ได้สแนลสแนลกองไม้ใหญ่ๆนี่เขาตัดเขาเตรียมไว้ไปทำบ้านนะจ๊ะ ใหญ่มากๆเลย
Ja, das ist nicht was. Wenn die wegrutschen, dann bist du tot. Da quetscht du dazwischen.
เดี๋ยวถ่ายรอบๆให้ดูนะจ๊ะพี่น้อง ไปไหนก็มีแต่หิมะมีแต่ป่าไม้นั่นแหละจ้ะ
Bitte passt auf eure Kinder auf, dass die hier nicht drum rumspielen. Wenn sie sich wegdrehen, bumm, dann ist sie tot. Das ist so schwer. Das ist schwer als ein Auto. Das ist zwei Schwarzkörper.
Warum haben sie das so gemacht?
Ja, die müssen sie irgendwo hinlegen. Die werden jetzt bald abgeholt. Da kommt ein großer L K W, ein Holz-L K W, und dann packen das alles rauf.
Ein Butterfly.
Da ist alles zum Bagger mit
เดินไปไหนก็เหมือนกับเราอยู่ในห้องแอร์นั่นแหละจ้ะ เย็นชุ่มฉ่ำ
Von Reh.
หายใจโล่งจมูกโล่งปอด
Von Reh,
เดินออกกำลังกายเพื่อ สุขภาพจ้ะ
Ja, die ist darauf geklettert und da hat sich der eine Stamm gelöst und da ist das dazwischen geraten. Ja, das ist ein trauriges Bild, das ist nicht schön, das will keiner sehen.
Ich möchte mal Fotos sehen von Reh. Der da
Jetzt nicht mehr gefunden.
ยาวใหญ่มาก ต้นไม้ต้นสน เหมาะสำหรับทำบ้าน แต่ละต้นนี่อายุ หลายหลายร้อยปีเลยแหละ ดูมันต้นใหญ่ยาว
Und, und wo ist das Foto von
ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
Das habe ich im Handy gesehen. Das ist hier passiert.
เขาตัดไปไว้แต่เฮ็ดบ้าน
Ungefähr.
เฮ็ดบ้านเฮ็ดตึก
Das ist gefährlich heute.
มีแต่ไม้งามๆ ไม้สนเมืองนอกพี่น้องเอ้ย สะออนไม้
Warum sind das zwei Kreuz? Drei?
Hier, guck mal, hier kann man zählen, wie alt der Baum ist. Oh, die sind alt. Jeder. Schau mal, hier sind kleine Ringe rum, ne? Siehst du das? Tak, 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 tak. Jeder Ring ist ein Jahr. Das ist bestimmt
Geradeaus.
hundert Jahre alt.
Gefährlich, ja. Gefährlich.
Ganz alter Baum.
Und welcher? Und welcher ist das hier?
Jonas Papa geradeaus gehen da weg. Gefährlich.
Was?
Gefährlich, viele Heu.
Ja,
Mama nicht auf. Aber man weiß es auch.
Hey, schau Mama bitte.
Ja. Nein.
<laughs> โอเค เย็นสบาย มีแต่หิมะจ้ะ ต้น ต้นไม้ตัดไว้ถ้าไปทำบ้านเนี่ยนี่พี่น้อง ไม้เมืองนอกมีแต่งามๆ ต้นขนาดนี้นี่ก็ประมาณ อายุประมาณ สิบปี ยี่สิบปี สามสิบปี อันต้นรุ่นนี่ ถ้ามุต้นใหญ่ๆนี่ ห้าสิบปี หกสิบปี ร้อยปีก็มีบางต้น งามคักพี่น้องเอ้ยใหม่หลายคัก ถ่ายให้เบิ่งเล่น ถ่ายอัน ถ่ายหิมะ ถ่ายป่าใหม่ ถ่ายต้นไม้ เขาตัดเตรียมไว้ถ้าไปเฮ็ดบ้าน เฮ็ดตึก เฮ็ดอีหยังนั่นแหละ เขาใส่รถตัดเดี๋ยวนี้ งามดีถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเล่นเด้อจ้ะพี่น้อง เดินไปไหนก็มีแต่หิมะ มีแต่หิมะ มีแต่ป่าไม้ มีแต่ต้นไม้ ส่วนมาก สิกินอิหยังก็มีแต่ ขนในตู้เย็นออกมาเฮ็ดกิน มันบ่มีตลาด ขายของสำเร็จคือบ้านเฮาเด้ คือเมืองไทย เมืองไทยนี่ย่างออกไปไหนมีแต่เสียเงิน อยู่นี่ ย่างออกไปไสมีแต่ป่า แบบนี้บ่ได้เสียเงิน หิวก็ไปกินข้าวบ้าน ขนของในตู้เย็นออกมาเฮ็ดกิน ส่วนมากจะบ่ค่อยได้ใช้เงินดอก เราก็ไปซื้อของมาแช่ไว้ในตู้เย็นไว้ หลายๆอย่างเราก็เฮ็ดกิน แต่เมืองไทยน่ะย่างไปไสก็มีแต่ของน่าอร่อย เสื้อผ้าก็มีแต่งามๆ ไปไหนก็มีแต่ของล่อตาล่อใจผลหมากรากไม้ เต็มไปหมด อยู่นี่นี่ เดินไปไหนก็บ่มีของกินดอกจ้ะ ตามห้างตามตลาดเขาก็จะขายเป็นเวลาเวลา เมืองไทยขายยี่สิบสี่ชั่วโมง
<laughs> Schaffst du nicht.
สวยงามมากจ้ะพี่น้องเอ้ยถ่ายให้เบิ่งเล่นเด้อจ้ะ เห็ดจ้ะเห็ด สวยงามมากจ้ะพี่น้อง เห็ดนางฟ้านางรมด้วยพี่น้อง อร่อยอร่อยจ้า สวยๆจ้ะพี่น้อง อร่อยอร่อยจ้า
Ich weiß nicht. Ich
Geh mal hin.
das war Kippler, Junge.
Ja, lieber nicht. Du. Lieber nicht, mein Schatz.
Ich meine Pistole.
Mhm.
Ja, halt.
เห็ดนางฟ้านางลมจ้า เห็ดนางฟ้านางลมอร่อยอร่อยจ้า เห็ดจ้าเห็ด อร่อยอร่อยจ้า เห็ดนางฟ้านางลมมาแล้วนะคะ เห็ดงามค่ะพี่น้องเอ้ย บัดไปเจอคือดอกไม้นี่ มีแต่กองงามๆ บูเคอร์โพลิง เห็ดยาจ้ะ เห็ดยาจ้าทำชาดื่ม Hallo meine Jungmann. Dankeschön sagen. Dankeschön.
Was?
Dankeschön for my Freundin in YouTube. Tschüss.
Würde ich mal bei YouTube
Tschüss.
Komm.
Mama. Ich möchte mit Fahrrad, Mama.
Fällt doch nicht immer Video was.